ตอนนี้ต้องยอมรับเสียงกร่นด่า แล้วอย่าไปด่ากลับประชาชน ตอนนี้เนี่ยพวกคุณเนี่ย ต้องยอมรับเสียงกร่นด่าแล้วอย่าไปด่ากลับประชาชน ที่ประชาชนเขาด่าเนี่ย คือเขาก็อดทนจนถึงที่สุดแล้ว พี่น้องประชาชนญาติพี่น้องเขาต้องตุยไปเนี่ย ฮะมันคืออะไร มันไม่ถูกต้องนี่ใช่ไหม คือเราจะไปโชว์โมโหกลบเกลื่อนในสิ่งที่ล้มเหลวเนี่ย มันมีคนดูออก เราจะไปโชว์การแสดงการวางอำนาจเพื่อที่จะกลบเกลื่อนสิ่งที่มันล้มเหลวเนี่ยประชาชนเขาก็ดูออก แล้วเราจะไปโชว์ โดยการลุกหนีสื่อ โดยไม่พอใจคำถามแรงๆของสื่อเราก็ไม่ควรจะมาเป็นรัฐมนตรีรัฐมนตรีทั้งหลายฉันจะบอกพวกเธอให้นะเวลาได้ยินเสียงประชาชนด่าอย่าโมโห เวลาได้ยินเสียงประชาชนเนี่ยเขาตะคอกใส่หูเขาด่าคุณน่ะ อย่าโมโห ยกมือไหว้ขอโทษและยอมรับ ความผิดพลาดเหล่านั้น ถ้าไม่ยอมรับความผิดพลาดเหล่านั้น มึงต้อง เอาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาไปประหาร เอานายกเทศมนตรีหาดใหญ่ไปประหาร ไม่ใช่เพียงแค่มึงจะต้องมานั่งย้ายในอำเภอหรอก ผู้ว่าสงขลาเนี่ยหาศพมันเจอหรือยัง นายกเทศมนตรีเนี่ยเมืองหาดใหญ่เนี่ยหาศพมันเจอหรือยัง เขาเหล่านั้นคือ หน่วยที่ใกล้ที่สุด สำหรับการบริหารจัดการที่ล้มเหลว ยังไม่นับ ว่าเมื่อเป็นวิกฤตแล้ว นายกประเมินตั้งแต่วันแรกที่ไปผัดข้าวไม่ออกเหรอ ใครเป็นคนรายงานนายกรัฐมนตรีแล้วนายกรัฐมนตรีไม่มีปัญญาที่จะไปดู สถานการณ์จริงอะ ดูหน้างานจริงยังไม่พอ ข้อมูลที่อยู่ในสมองของนายกรัฐมนตรีก่อนที่จะตัดสินใจไปผัดข้าวเนี่ย มันมีไม่มากพอที่ท่านนายกจะตัดสินใจอพยพคนในวันที่ท่านผัดข้าวเหรอ ไม่ใช่ ตามความสมัครใจของประชาชนนะ เวลามีภัยวิกฤตการอพยพคือ ประชาชนต้องอพยพโดยราชการจะต้องเอารถไปรับ ต้องขนกันออก ต้องเอาทุกสภากำลังเป็นแสนเป็น200,000 นายก็ต้องลงพื้นที่ เอาออกมาวันนั้นคืนนั้น ข้ามคืนไม่ได้นาทีเดียวก็ไม่ได้ รอวันนี้วันพรุ่งก็ไม่ได้การรอ แค่5 นาทีนั่นคือลมหายใจสุดท้ายของประชาชน นี่ เบนเบน รัฐบาลทั้งชุด รัฐบาลงี่เง่าทั้งชุด ยกเว้นรัฐมนตรีสุปจี อีนี่ก็ตัวร้าย เหมือนจะดีๆเนี่ย อีนี่ก็ตัวร้าย ไปดูให้ดีๆ ไปดูให้ดีๆ ไปดู MOU แร่ rare earth นู่น ไปดูให้ดีๆ แล้วไปดูให้ดีๆ อเมริกากำลังจะได้นำเข้าข้าวโพดจำได้ใช่ไหม นอกจากอเมริกาจะนำเข้าข้าวโพดมาเพื่อตอบสนองเจ้าสัวที่ขายอาหารสัตว์แล้วเนี่ย ยังมีอะไรอีกที่อเมริกาเนี่ยได้ MOU ไป เสร็จแล้วเนี่ยจะได้นำเข้าอะไรหลายอย่างมาก จาก FTA จากการทำ MOU ตอนที่เดินตามก้นนายกรัฐมนตรีอนุทินไปที่ประเทศมาเลเซีย นี่กูยังจำเรื่องนี้ไม่ลืมเลย ใครเชียร์อีนี่กูจะด่าอีนี่ ใครเชียร์อีนี่กูจะด่าอีนี่ กูจะด่าไม่ลืมหูลืมตาเลย เอาสิ หรือแม้กระทั่ง เนื้อสัตว์บางชนิดที่จะนำเข้ามาได้เนี่ย มันคือความหายนะของเกษตรกร ถ้าเกิดใครก็ตามแต่ ไปเนี่ยทำ MOU เรื่องแร่ rare earth แล้วเราเสียศักยภาพอำนาจการต่อรอง โดยอำนาจนี้ยกให้กับประเทศอเมริกาไปแล้วเนี่ย แล้ว MOU ตัวนี้ยังแก้ไขแล้ว MOU ตัวนี้ก็เป็น MOU ที่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ต้องทำตามก็ได้ ไม่ใช่ เราทำ MOU กับใครกับอเมริกา ไม่ใช่เขมร ขนาด MOU กับเขมรเนี่ย จนป่านนี้ 4344 มึงยังยกเลิกไม่ได้เลย แล้ว MOU กับอเมริกามึงคิดว่าจะยกเลิกได้ไหม อย่าควาย อย่าสึงตึง ใครเชียร์อีนี่มากูจะด่าอีที่เชียร์นี่แหละคอยดู มันเละตุ้มเป๊ะมันล้มเหลวล่าสุดก็มีรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งไม่พอใจคำถามสื่อมวลชน ตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วเสือกไม่พอใจคำถามสื่อมวลชนสะบัดบ๊อบลุกขึ้นเลย เป็นความผิดหวังของประชาชนอย่างยิ่ง เป็นความผิดหวังอย่างมาก เขาผิดหวังถึงขั้นที่สื่อมวลชนกำลังจะลากประวัติพ่อมึงออกมาเลย เขาลากประวัติพ่อมึงออกมาเลยนะ ว่าพ่อมึงโดนอะไรถึงไม่สามารถเล่นการเมืองได้อีกอ่ะเขาลากประวัติพ่อมึงออกมาเลยแหละ อันนี้กูจะบอกให้แค่นั้นแหละ จะต้องระมัดระวังในการใช้ แต่ขณะเดียวกันการใช้อำนาจเนี่ย เราจะต้องใช้เนี่ย บนขื่อแปของประเทศ และใช้ให้ถูกจังหวะจะโคน นะแล้วเวลาคุณเนี่ย ไม่ยอมรับเสียงวิจารณ์มันไม่ใช่เวทีประชาธิปไตย รัฐบาลที่ไม่พอใจต่อคำถามสื่อรัฐบาลที่ไม่พอใจต่อคำถามของนักข่าวรัฐบาลที่ไม่พอใจต่อเสียงกร่นด่าของประชาชนเวลาบริหารภาวะวิกฤตผิดพลาดเนี่ยแปลว่าเป็นรัฐบาลที่ไม่รับฟังเสียงประชาชนจึงเป็นรัฐบาลที่ไม่ใช่ประชาธิปไตยมึงไม่ควรที่จะนั่งอยู่บนหัวประชาชนแค่นั้นแหละที่สิ่งที่ดร.มัลลิกาอยากจะพูดให้ฟังในวันนี้นะ สวัสดีทุกคน ทุกคนรู้ไหม สวัสดีค่ะ ลูกชายแท็กเตอร์แท็กพระรันยูไปไหนลูกชายแท็กเตอร์ไป น้ำท่วมหาดใหญ่ไปเขต8ยังไม่กลับ ไปที่เขต8ตรงน้ำท่วมหาดใหญ่เขาอยู่หาดใหญ่ตอนนี้นะคะ แท็กพระรันยูไม่รู้กลับมาหรือยังแต่ว่าตอนกลางวันอยู่ที่หาดใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน น้ำลดตอผุดเยอะ เจอศพประชาชนเป็นร้อย แต่ยังไม่เจอศพรัฐมนตรีแล้วก็ยังไม่ได้เจอศพนายกเทศมนตรีและยังไม่เจอศพผู้ว่าสงขลา ตอนนี้กำลังตามหากันอยู่ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเล่าให้ฟังว่า เวลามีการวิกฤตเนี่ยแล้วจะเกิดการเยียวยาเนี่ย ไม่ใช่เงินนายกรัฐมนตรีแล้วก็ไม่ใช่เงินพ่อเงินแม่ของมั่วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังวิธีการจัดการต้องทำอย่างไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วก็ตอนนี้เขาจัดการไปแล้วอย่างไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะเล่าข่าวเบรกที่2นะคะ สวัสดีทุกคน ท่านคือที่พึ่งของประชาชนโดยแท้ค่ะ พี่อย่ามาคาดหวังกับหนู คุณพี่อย่ามาคาดหวังกับดร. มัลลิกาท่านคือผู้กล้า กล้าอะไรล่ะฉันไม่กล้าหรอกสวัสดีค่ะดร.มัลลิกาที่รัก ของพวกเราทุกคน ท่านคือที่พึ่งของประชาชนโดยแท้ค่ะ พี่อย่ามาคาดหวังกับหนู คุณพี่อย่ามาคาดหวังกับดร.มัลลิกา ดร.มัลลิกาไม่ได้ขนาดนั้น คุณพี่อย่ามาคาดหวังกับดร.มัลลิกาคุณพี่จงไปคาดหวังกับลูกชายคุณพี่เถอะ คุณพี่จงไปคาดหวังกับนายกรัฐมนตรีและจงไปคาดหวังกับรัฐบาลซึ่ง มีอำนาจในการบริหารอำนาจรัฐาธิปัตย์เถอะดร.มัลลิกาไม่มีอำนาจอะไรดร.มัลลิกาไม่มีอำนาจอะไรเลยคุณพี่จงอย่าคาดหวังกับดร.มัลลิกาเลยขอร้องละ คุณพี่อย่าคาดหวังกับดร.มัลลิกาเลยนะคะ ขอร้องเลย สวัสดีทุกคน อย่ามาคาดหวังกับดร.มัลลิกาคุณพี่จงคาดหวังกับลูกกับผัวของคุณพี่เถอะนะนะขอร้องละดรคือกระบอกเสียงของพวกเราไงคะโอเคกระบอกเสียงพอใช้ได้นะคะแต่อย่ามาคาดหวังกับดิฉันมากจนเกินไปเดี๋ยวคุณพี่ผิดหวังดิฉันจะซวย <laughs> โอเคนะคะดิฉันกลัวความคาดหวังมากดิฉันกลัวมากเหมือนกับรัฐบาลอะเหมือนกับนายกรัฐมนตรี พออีตุ้งติ้งสดิ้งสีมันออกไปได้นะคะคนก็มีความดีใจเฮ้ปรากฏว่าพอเจอนายกรัฐมนตรีตอนแรกกูก็นึกว่าจะดีทีนี้ปรากฏว่าถ้าดีทีเหลวเว้ยเฮ้ยตอนแรกเนี่ยแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวเราก็จะไม่ยอมเสียแผ่นดินให้กับประเทศใดโอ้โหขี้หมาอะไรล่ะตอนนี้ปาเข้าไปไม่รู้กี่ตารางกิโลเมตรแล้วยังไม่ได้คืนมาเลย ความวัวยังไม่ทันหายความควายของหาดใหญ่เข้ามาแทรกอีกต่างหากตอนนี้บริหารวิกฤตนะคะเศรษฐกิจยังไม่บริหารวิกฤตอะไรก็ยังไม่สำเร็จอะไรสักอย่างปรากฏไปเจอวิกฤตน้ำท่วมหาดใหญ่ชิบหายกันหมด ฟังดร.มัลลิกาพูดมากเลยค่ะพูดตรงจริงใจรักชาติ ชาติเนี่ยใครๆเขาก็รักค่ะเพียงแต่รักเนี่ยใครรักชาติแบบไหนรักแบบยังไงบางคนก็รักชาติแบบที่แบบว่าอยากจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางคนก็รักชาติอยากที่จะไปแบบว่าแบ่งปันทรัพย์สมบัติของชาติเอามาใช้บางคนก็รักชาติในรูปแบบที่ว่าอยากจะใช้อำนาจให้เต็มที่ที่สุดบางคนก็รักชาติโดยอยากจะให้คนในชาติเนี่ยไหว้ตัวเอง เข้าใจยังคือคนรักชาติมันรักหลายแบบแต่ส่วนดร.มัลลิกานั้นก็แล้วแต่คุณจะมองเห็นว่าคุณดร.มัลลิการักชาติแบบใดโอเคนะคะแต่ว่าดิฉันเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือดิฉันก็รักตัวเองเหมือนกันโอเคนะคะคุณพี่นะคะไม่ว่าเราจะรักอะไรแค่ไหนเราก็ต้องรักตัวเองด้วยนะจำไว้ เพราะถ้าเกิดเราไม่รักตัวเองไม่ดูแลตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าตาเผ้าผมอะไรของตัวเองถ้าเกิดเราไม่ดูแลแต่เราจะไปแบกบ้านแบกเมืองแบกชาติแบกบ้านแบกเมืองแบกประชาชนเราแบกไม่ได้หรอกถ้าเกิดเรายังแบกตัวเองไม่ได้เลยเราก็จะไม่สามารถแบกบ้านแบกเมืองได้หรอกเพราะฉะนั้น ดร.มัลลิกาถึงเป็น CEO เจ้าของผลิตภัณฑ์3บริษัท3บริษัทของดร.มัลลิกาจ่ายภาษีแวตให้กับประเทศชาตินี่แหละการรักชาติของดร.มัลลิกาดร.มัลลิกาจ่ายภาษีแวตให้กับประเทศชาติเดือนหนึ่งหลายแสนบาท ทั้ง3บริษัทของดร.มัลลิกาเดือนหนึ่งหลายแสนบาท จ่ายทุกเดือนด้วย ขณะเดียวกันนี่คือการรักชาติของดร.มัลลิกาและการรักชาติของดร.มัลลิกาคือดิฉันก็ นั่งอยู่หน้าปากหมาแต่หน้าตาดี วิจารณ์วิจัยไปนะคะทำหน้าที่อินฟลูเอนเซอร์แต่ปากหมานะแต่หน้าตาดีโอเคนะคะแค่นี้นี่คือการรักชาติของดร.มัลลิกานะคะเราจะปากหมาหรือปากเสียปากอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดเราหน้าตาดีทุกคนให้อภัยเชื่อฉันโอเคนะคะตามนั้นแหละค่ะและถ้าเกิดคุณจะหน้าตาดีคุณจะต้องมีสกินแคร์ที่ดีที่ไว้ใจได้สกินแคร์ดร.มัลลิกาสิคะถ้าคุณจะปากหมาแต่หน้าตาดีทุกคนโอเคค่ะ <laughs> โอเคนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บางคนก็รักกระปิดรักกระเปิด บางคนก็จะรักชาติมาก บางคนก็รักชาติมาก เอาเงินไปซื้อเสียงคนในชาติฟาดหัวคนในชาติ เสร็จแล้วก็โกยสสมาเต็มสภา เสร็จแล้วก็ ไปหาแดกกับประเทศชาติ โดยใช้เสียงสสเหล่านั้นโหวตเพื่อให้ตัวเองไปมีอำนาจ บางคนก็ทำอย่างนั้นก็มี มันก็ไม่ได้มีทุกคนนะแต่คนที่ทำแบบนั้นก็มี ถามว่ารักชาติไหมรัก รักชาติด้วยการโกงชาติ มันก็มีบางคนโกงชาติจนติดคุกก็มี ด็อกเตอร์คะ อยากขายไม้กวาดทางมะพร้าวให้นายพลาดอนค่ะ เธอก็นะ เนี่ย นะ เขาก็เป็นถึงรัฐมนตรีนะเธอก็นะ เธอก็นะ เธอนะ เธอก็รักชาติอีกคนหนึ่งละ ชอบใช้ไม้กวาดทางมะพร้าว ไปกวาดขยะให้กับประเทศชาติเธอเนี่ยแม้เธอนี่ก็นะ ชอบใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวไปกวาดขยะ ลงท่อให้กับประเทศชาติเธอนี่ก็นะ สวัสดีค่ะ ทุกคน อีทวีศักดิ์อีส้นตีน กูก็คิดว่าจะเป็นคนดีสุดท้ายก็ขายของเอาอีห่า มีแต่คนชั่วหรือไงจะขายของกูเป็นคนดีแล้วกูจะขายของไม่ได้หรือไงเอาอีส้นตีน ถ้ากูไม่ขายของแล้วกูจะต้องไปหาแดกกับประเทศชาติหรือไงจะต้องไปคอร์รัปชันประเทศชาติหาแดกหรือไงไอ้ควายอีส้นตีนทำไมไอ้ควายมึงจะไปนั่งขอทานแดกหรือไงไอ้คนส้นตีนและชีวิตเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่ของมึงเนี่ยไม่ขายของกินไม่ทำมาหาชีพในทางสุจริตแล้วมึงทำอาหาชีพอะไร เอาอีห่า เอาอีนี่ เขาเป็นเจ้าของบริษัทเขาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เขานั่งขายของเอาอีห่า แม่ค้าแม่ขายอะไรต่างๆส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ขายของเก็บภาษีให้กับประเทศชาติทั้งนั้นแหละคำถามก็คือมึงไม่ซื้อมึงไม่ขายมึงไม่ทำอะไรก็เรื่องของมึงสิมึงก็นั่งขอแทนมึงก็นั่งพาพ่อพาแม่ไปนั่งขอทานใต้สะพานลอยไปสิไป เอาอีห่า ทำไมแม่ค้าแม่ขายจะรักชาติรักแผ่นดินไม่ได้หรือไงแล้วแม่ค้าแม่ขายกูจะเป็นคนดีไม่ได้หรือไงแล้วทำไมอ่ะการเป็นแม่ค้าแม่ขายกูจะเป็นคนดีและกูขายของไม่ได้หรือไงเอาอีห่าอีส้นตีนอีห่าตะกะป่วย เอาอีนี่เสือกตะกะป่วยอีกเอาอีส้นตีนเอ้ยอีนี่นะ ไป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 ขี้ไปตดไปทำไมล่ะกูขายของอยู่ตรงนี้และหนักหัวกระบาลโคตรพ่อโคตรแม่มึงทางนู้นตั้งแต่เมื่อไหร่ กูก็นั่งสายขบูสู่ถูหมอถูหมอยของกูอยู่ตรงนี้และขณะเดียวกันมึงเนี่ยนะกูนั่งขายของกูอยู่ตรงนี้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันหนักหัวกระบาลโคตรพ่อโคตรแม่ของคนของมึงตอนไหนเนี่ยเอ้ยนี่ไปซื้อสบู่ดำไปถูเลยไป อีนี่ มันอยากแซะแต่มันหาภาษาไม่ดีมันหาภาษามึงอยากจะคุยกับดร.มัลลิกาเนี่ยมึงไม่ต้องนับถือกูหรอกถ้ามึงตะกะป่วยๆแบบนั้นมึงไม่ต้องนับถือกูหรอกเอาอีห่า หลงคิดว่าเป็นคนดีแล้วทำไมกูไม่เป็นคนดีตรงไหนกูเป็นคนร้ายตอนไหนทำไมกูปากหนาหน้าตาดีทำไมเอาอีห่านี่ส้นตีนจริงๆตะกะป่วยอีกแล้ว ตะกะมันป่วยจริงๆทำไม กูเป็นแม่ค้าแล้วกูจะขายของกูมีปัญหาหนักหัวกระบาลมึงเหรอกูขายของกูเป็นแม่ค้าแต่กูจะด่ารัฐบาลไปด้วยกูจะตรวจสอบไปด้วยกูจะทำนู่นทำนี่ไปด้วยมีปัญหาอะไรกูจะดูแลประเทศชาติไปด้วยมึงเป็นมีปัญหาอะไรกูเป็นแม่ค้าทำไมกูเป็นแม่ค้าที่มีความรู้เรื่องการเมืองนิดหน่อยทำไมล่ะเอาห่าแล้วหนักหัวกระบาลโคตรพ่อมึงเหรอ น่ารำคาญ อีห่า บล็อกแม่งเลยบล็อกไปแล้วเรียบร้อยรำคาญ บางทีไม่ค่อยอยากจะบล็อกคนที่กวนประสาทนะดร.มัลลิกานะบางทีไม่ค่อยอยากบล็อกหรอกบางทีก็อยากหยิบขึ้นมาเป็นคอนเทนต์แต่บางทีมันน่ารำคาญบล็อกแม่ง สวัสดีทุกคน เขาพูดถึงเรื่องอะไรมึงก็ควรจะจอยกับเขาเรื่องนั้นถกเถียงถามเขาเรื่องนั้นๆที่เขาพูด มึงไม่ใช่มากวนตีนมึงอยากรู้เรื่องอะไรมึงก็ถามมา มึงไม่จะมานั่งแซะ นู่นนี่นั่นต่างๆอีควายสตวง กูเป็นแม่ค้ามีอาชีพโดยสุจริต สอนให้ทุกคนทำ affiliate และขณะเดียวกันถ้าเกิดมึงมีอาชีพอยู่แล้ว หรือมึงมีอะไรต่างๆที่มึงไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ มึงก็ไม่ต้องมาฟังดร.มัลลิกาก็ได้มึงก็เอาหัวแม่มือสไลด์แล้วก็ออกไปแค่นั้นเองง่ายๆชีวิตแต่ยากตรงไหนเอาหัวแม่มือสไลด์แล้วออกไปอ่ะ ฮะ ขณะเดียวกันถ้าเกิดมึงอยากจะรู้เรื่องอื่น ไม่ได้สนใจสิ่งที่เขาพูดมึงก็ถามมาแค่ถามมากูก็ตอบไป อีควายสตวงอีง่าวจำเป็นต้องแซะไหมอีสึงตึง ปากเนี่ยกูมีไว้ฟาดไม่ได้มีไว้สำหรับการที่อมพนำแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยมึงฟาดกูมากูฟาดมึงกลับกูเปิด TikTok มากูไม่ได้เปิดมาทำการค้าขายอย่างเดียวหรอกกูเปิดมาเพื่อด่ามึงนั่นแหละอีส้นตีน